สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่การอบรมนะครับ เรียนรู้ Xcode Programming Basic นะครับ อันนี้เป็นหลักสูตรเรียนออนไลน์นะครับ หลายคนก็เข้ามาเรียนแล้วนะครับ ก็เริ่มนะครับมีผลตอบรับที่ดีนะครับ มีทั้งอีเมลมา มีทั้งร้องขอต่างๆมาเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้รับผลตอบรับดีขนาดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนเรื่อง array ต่อนะครับ อย่างที่บอก array นี่ก็ยังเหลืออีกหลายหัวข้อเหมือนกันนะครับ ผมจะค่อยๆเรียนไปทีละเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิด Xcode แล้วก็ Playground ขึ้นมานะครับ เริ่มต้นเลยผมจะสาธิตนะการกำหนดตัวแปรแล้วก็การอ่านค่าทั้งหมดออกมาโดยที่ใช้ loop นะครับผมกำหนดตัวแปร data แล้วกันมีค่าเป็น 1 2 3 4 5 อะไรก็ว่าไปนะครับ ไม่ต้องเหมือนผมก็ได้เอาเยอะๆนะครับโอเคถึง 7ถึง8นะสมมุติว่าเราจะปริ้นค่าตัวแปรนะครับ 8 ตัวนี้ออกมา เราอาจจะต้องมาเสียเวลา print line ลำดับที่ 0 ลำดับที่ 1 ลำดับที่2นะจะ8นะมันก็จะเสียเวลาเขียนโค้ดมากเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ loop นะครับซึ่งมีหลายวิธีมากเดี๋ยวผมสาธิตไปทีละอย่างนะสมมติเราใช้ for while i เท่ากับ 0 i น้อยกว่า data dot นะครับมันก็จะมี dot count นี่แหละนะครับ i บวกบวกสมมตินะครับเราก็บอกโอเคเราจะ print line data ตัวที่ i นะครับมันก็จะทำการ print item ต่างๆออกมานะครับ8 item เนี่ยปึ๊ดปึ๊ดก็จะถูกพิมพ์ออกมา ปัญหามันมีอยู่ว่านะครับ ปัญหามีอยู่ว่า บางครั้งเราแค่จะเอาค่ามาใช้นะครับ แล้วเราไปพิมพ์แบบนี้มันก็เสียเวลานะครับเสียเวลาเพราะว่ามันหลายบรรทัด เดี๋ยวผมให้ดู for อีกแบบหนึ่งนะครับ ผมจะสาธิตไปเรื่อยๆนะ for นะครับ ตามด้วยค่าที่จะให้มันเก็บลงไป ผมก็ตัว d นี่แหละ in data ผมก็ print line เลย print นะครับ ตัว d ครับเรียบร้อยนะครับ ได้ผลเหมือนกันปรึ๊สนะครับเหมือนกัน เดี๋ยวผมแบ่งแยกซะหน่อยครับจะได้มีตัวมาคั่นนะครับ โอเคเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ได้ผลลัพธ์เหมือนกันแต่โค้ดประหยัดลงกว่ากันเยอะนับตัวอักษรดูก็ได้นะครับ ใช้เวลาพิมพ์แค่ไม่กี่วินาทีปุ๊บเสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะที่นิยมนะครับในการอ่าน item ทั้งหมดที่อยู่ใน array ออกมา โดยใช้ loop for นะครับ for in ตัวนี้ก็จะสะดวก เพราะว่ามันพิมพ์นิดเดียวแล้วก็มองแล้วเข้าใจนะครับอ่ะโอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมสาธิตเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวพบกันวิดีโอถัดไปนะครับ